ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีอะไรบ้าง มีน้ำพริก อันนี้วัตถุดิบหลักก็คือเนื้อเป็ดนะคะ ใบกะเพรา พริกลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้า ต่อไปเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ อุ่นค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับครูวรรณนะคะ จากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ วันนี้ครูวรรณจะมาทำอาหารให้พี่ชายนะคะ คือพี่ชายไปได้เป็ดมาจากกลางทุ่งนาค่ะ มันตายนะคะ ไม่ทราบว่า หมากัดหรืออะไรนี่แหละค่ะ ก็เลยพี่ชายเอามาทำค่ะ แล้วก็จะให้ครูวรรณผัดพริกให้แกทานนะคะ เนี่ยครูวรรณก็เก็บใบกะเพรามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวครูวรรณจะมาผัดพริกให้พี่ชายกินเป็นมื้อกลางวันค่ะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาเด็ดใบกะเพราค่ะ เป็นกะเพราขาวค่ะ ซึ่งปลูกเอง ข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ พี่ชายเขาปลูกผักสวนครัวด้วยนะคะ พวกกะเพราตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาวอะไรแบบนี้ เขาปลูกไว้กินนะคะ นี่ครูวรรณจะมาเด็ดให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ พี่ชายไปได้เป็ดมานะคะ ได้มาจากไหนไม่รู้ จะมาให้ทำผัดพริกเป็ดค่ะเดี๋ยวครูวรรณจะสับผัดพริกนะคะ เอาต่อมเหม็นๆที่ก้นออกไปนะคะ ก็สับเป็นชิ้นแล้วทำค่ะ ผัดพริกใส่ใบกะเพรา สับเป็นชิ้นพอดีคำนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สับเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะผัด กับพริกแกงค่ะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง มีน้ำพริกค่ะ ตำตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ หอมแดงกระเทียมเพิ่มลงไป รวมทั้งพริกค่ะ ผสมกับพริกแกงนะตำ ให้มีรสชาติเข้มข้นค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดง อันนี้วัตถุดิบหลักก็คือเนื้อเป็ดนะคะ ใบกะเพรา เครื่องปรุงรสก็มีน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็น้ำมันพืชค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะแล้วนะคะ เปิดไฟใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่นี่ค่ะ พริกลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้าโรยลงไปด้วย แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อเป็ดลงไปค่ะ เราใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เปื่อยเลยค่ะ จะให้น้ำแห้งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราจะปรุงรสด้วยนี่ค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ เล็กน้อย เพราะเราใส่เกลือไปมากแล้ว คนค่ะ หอมมากเลย หอมฟุ้งเลย ต่อไปชิมรสค่ะ ใช้ได้ค่ะ ต่อไปเราใส่พริกเขียวแดงนะคะลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่ใบโหระพาค่ะ เอ้ยไม่ใช่ใบโหระพา ใบกะเพราค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดเผ็ดเป็ดค่ะ ใส่ใบกะเพราใส่ถ้วยนะคะ เต็มเลย เสร็จแล้วนะคะ ผัดเผ็ด เป็ดรุ่นค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ด เป็ดนะคะ ใส่ใบกะเพราค่ะ เมนูสำหรับพี่ชายให้ทำให้ นะคะ ได้ชามเบ้อเร่อเลย ครูวรรณก็ขอจบคลิปวิดีโอ สำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ